ท่ามกลางหมู่ดาวนับแสนล้านดวง ในกาแล็กซีทางช้างเผือก ยังมีระบบดาวฤกษ์ที่แสนพิเศษ ลอยเคว้งคว้างในอวกาศที่เวิ้งว้างว่างเปล่า สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักบ้านอันแสนพิเศษ ระบบสุริยะ ของเรากันครับ ถ้าหากพูดถึงจุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่งบนโลกของเราแล้ว ความหมายในหนึ่ง อาจจะพูดได้ว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิด รวมถึงมนุษย์ทุกคน ล้วนเกิดจากดวงดาวที่ได้ตายลง แล้วกลายเป็นกลุ่มก้อนแก๊สที่ลอยอยู่ในอวกาศ บังเอิญว่าในเวลาหนึ่ง กลุ่มแก๊สนั้นก็ได้ถูกปฏิกิริยาภายนอก กระตุ้นให้เกิดการยุบตัวขึ้น แก๊สส่วนใหญ่ที่ยุบตัวนั้น ได้เกิดเป็นวัตถุต่างๆในระบบสุริยะ เช่น ดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ก้อนน้ำแข็งสกปรก หรือแม้กระทั่งฝุ่นขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในอวกาศ มาร่วมไขความลับของระบบสุริยะไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มด้วยส่วนที่สำคัญที่สุดในระบบสุริยะ นั่นคือ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ถือว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งของระบบสุริยะ เนื่องจากหลังการยุบตัวของกลุ่มก้อนแก๊สร้อน มวลของระบบสุริยะมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันอยู่ที่ดวงอาทิตย์ ซึ่งดวงอาทิตย์ประกอบไปด้วย แก๊สที่อัดแน่นกันอย่างหนาแน่น จนอุณหภูมิที่ใจกลางสูงถึง สิบห้า ล้านองศาเซลเซียส ทำให้บริเวณแกนกลางของดวงอาทิตย์ เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันได้ ดวงอาทิตย์ของเราถือว่าเป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดเล็กที่มีมวลเพียงประมาณ สอง ล้าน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 กิโลกรัม ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ เราสามารถบรรจุโลกของเราใส่ไว้ในดวงอาทิตย์ได้ประมาณ สามแสนสามหมื่นห้าพัน ดวง นอกจากนี้ ดวงอาทิตย์ยังเป็นดาวฤกษ์ที่ถือว่ามีอุณหภูมิพื้นผิวต่ำ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มสีประเภทสีเหลืองส้ม ดวงอาทิตย์ไม่เพียงแต่ส่งอิทธิพลทางด้านแรงดึงดูดตามกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตัน แต่ยังเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญให้กับทุกสรรพสิ่งในระบบสุริยะ หนึ่งในนั้นคือ ดาวเคราะห์ โดยดาวเคราะห์และวัตถุอื่นๆที่มีมวลรวมกันคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของระบบสุริยะนั้น เกิดจากการยุบตัวของกลุ่มก้อนแก๊สที่เย็นกว่าการยุบตัวของดวงอาทิตย์ การยุบตัวนั้นเกิดขึ้นในบริเวณที่แตกต่างกันออกไป โดยบริเวณที่มีการยุบตัวค่อนข้างมาก ก็จะเกิดเป็นดาวเคราะห์ จากการค้นพบในปัจจุบัน ในระบบสุริยะของเรานั้น ประกอบไปด้วยดาวเคราะห์จำนวน แปด ดวง ซึ่งเราจะมาเริ่มที่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดก่อน ตามลำดับนะครับ สำหรับดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด มีชื่อว่า ดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในระบบสุริยะ ที่มีมวลเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่า เมื่อเทียบกับมวลของโลก เมื่อมองจากโลก ดาวพุธปรากฏบนท้องฟ้า ไม่ห่างจากดวงอาทิตย์มากนัก เราจึงสังเกตเห็นดาวพุธในช่วงเวลาหัวค่ำและช่วงใกล้รุ่ง ดาวพุธเป็นดาวที่หมุนรอบตัวเองอย่างช้าๆ โดยใช้เวลาประมาณ ห้าสิบเก้า วันของโลก ทำให้ดาวพุธถูกเรียกว่า เตาไฟแช่แข็ง เนื่องจากชั้นบรรยากาศที่เบาบาง ทำให้ด้านที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ จะมีอุณหภูมิสูงถึง สี่ร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์ จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ติดลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ดาวพุธยังเป็นดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ที่เร็วที่สุด โดยใช้เวลาเพียงแค่ แปดสิบแปด วันของโลก สำหรับดาวเคราะห์ดวงถัดมา ถือได้ว่าเป็นฝาแฝดของโลกเลยทีเดียวครับ นั่นคือ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมาก ทำให้เมื่อมองจากโลก จะเห็นดาวศุกร์เป็นดาวที่สุกสว่างปรากฏเหนือท้องฟ้าในทิศตะวันออกในช่วงรุ่งเช้า ซึ่งเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์ และปรากฏในทิศตะวันตกในช่วงพลบค่ำ เรียกว่าดาวประจำเมือง ดาวศุกร์ใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง สองร้อยสี่สิบสาม วัน และใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ สองร้อยยี่สิบห้า วัน ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วย คาร์บอนไดออกไซด์ และชั้นเมฆที่เป็นกรดกำมะถันจากภูเขาไฟระเบิด ทำให้ดาวศุกร์เกิดภาวะก๊าซเรือนกระจกอย่างรุนแรง ส่งผลให้อุณหภูมิพื้นผิวสูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ปรากฏการณ์ที่สำคัญเมื่อมองจากโลก คือปรากฏการณ์ดาวศุกร์ผ่านหน้าดวงอาทิตย์ ซึ่งจะเกิดเป็นคู่ในช่วงระยะเวลา แปด ปี โดยแต่ละคู่จะห่างกันประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ครั้งล่าสุดที่เกิดปรากฏการณ์นี้ คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และครั้งต่อไปจะเกิดในอีก เก้าสิบหก ปีข้างหน้า หรือในปีพุทธศักราช สองพันหกร้อยหกสิบ สำหรับดาวเคราะห์ดวงต่อไปนั้น เป็นดาวเคราะห์ที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นคือบ้านของเราเองครับ ดาวเคราะห์โลก โลกเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สามถัดจากดาวศุกร์ มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าดาวศุกร์เพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ซึ่งในขณะนี้ถือว่าเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียว ที่มีความสามารถพิเศษ นั่นคือมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ เนื่องจากโลกอยู่ในโซนที่เรียกว่า Habitable Zone คือบริเวณที่เอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิต หรือเป็นบริเวณที่น้ำสามารถอยู่ในรูปแบบของของเหลว ในช่วงอุณหภูมิตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส โลกใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วัน และใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่ง วัน ชั้นบรรยากาศของโลกประกอบไปด้วยไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชั้นบรรยากาศมีความหนาเมื่อเทียบกับดาวพุธ ทำให้ชั้นบรรยากาศของเราปกป้องสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่บนโลกจากอุกกาบาตและรังสีจากดวงอาทิตย์ และยังช่วยรักษาอุณหภูมิของโลกไว้ โดยโลกของเรานั้นมีอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส โลกของเรามีบริวารหนึ่งดวงชื่อว่าดวงจันทร์ลูน่า ซึ่งถูกจัดให้เป็นดาวบริวารที่มีขนาดใหญ่ลำดับที่ห้าของระบบสุริยะ โดยอยู่ห่างจากโลกประมาณ สามแสน กิโลเมตร ดวงจันทร์ยังเป็นสถานที่ที่ไกลที่สุดที่มนุษย์สามารถเดินทางไปถึงได้ ถัดจากโลกของเรา ต่อไปจะเป็นดาวเคราะห์ชั้นในดวงสุดท้าย คือดาวอังคารครับ ดาวอังคารเป็นดาวที่มีมุมการเอียงของแกนหมุนที่ใกล้เคียงกับโลก และมีระยะเวลาในการหมุนรอบตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คล้ายกันกับโลก ทำให้ฤดูกาลค่อนข้างคล้ายกับโลก เพียงแต่มีระยะเวลายาวนานกว่า ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่มีพื้นผิวสีแดง เนื่องจากพื้นผิวประกอบไปด้วยออกไซด์ของเหล็ก หรือเรียกง่ายๆว่าสนิมนั่นเอง และบริเวณที่น่าสนใจของดาวอังคาร คือบริเวณขั้วของดาวอังคารที่เป็นน้ำแข็งและคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลของดาวอังคาร ในบางฤดูกาลเกิดการละลายกลายเป็นของเหลว ดาวอังคารโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ หกร้อยแปดสิบเจ็ด วัน หรือเกือบ สอง ปีบนโลก ดาวอังคารมีดาวบริวารอยู่สองดวงชื่อ โฟบอส และไดมอส ซึ่งรูปร่างดาวบริวารของดาวอังคารนั้นค่อนข้างแตกต่างจากดาวบริวารของดาวดวงอื่นๆ เนื่องจากมีรูปร่างที่ไม่เป็นทรงกลม โดยนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าดวงจันทร์บริวารนั้นถูกดึงดูดมาจากแถบดาวเคราะห์น้อยที่อยู่บริเวณถัดไป ลำดับต่อไปจะเป็นบริเวณที่อยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส ที่มีวัตถุหนึ่งอยู่อย่างกันหนาแน่น เรียกว่าแถบดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์น้อยเป็นวัตถุขนาดเล็กที่มีองค์ประกอบเป็นหินหรือโลหะเป็นหลัก โดยมีขนาดเล็กมากไปจนถึงมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหลายร้อยกิโลเมตร ถึงว่าถึงแม้ว่าในแบบจำลองที่เราเห็นจะเห็นว่าดาวเคราะห์น้อยอยู่ใกล้กันมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกมันอยู่ห่างกันเฉลี่ยถึง หนึ่งล้านกิโลเมตร สำหรับการจำแนกประเภทของดาวเคราะห์ เราใช้แถบดาวเคราะห์น้อย ในการแบ่งดาวเคราะห์ชั้นใน และดาวเคราะห์ชั้นนอกออกจากกัน ซึ่งดาวเคราะห์ชั้นในประกอบไปด้วยดาวเคราะห์หินทั้งหมด นั่นคือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคารครับ ถัดออกไปจากแถบดาวเคราะห์น้อยแล้วนั้น เป็นบริเวณของดาวเคราะห์ชั้นนอกที่มีคุณสมบัติเป็นดาวเคราะห์แก๊ส โดยเริ่มจากยักษ์ใหญ่ของเรา ดาวพฤหัส หรือเรียกชื่อเต็มว่า ดาวพฤหัสบดี องค์ประกอบส่วนใหญ่ของดาวพฤหัส ประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจน ฮีเลียม มีเทน และแอมโมเนีย ทำให้ดาวพฤหัสปรากฏเป็นสีแดง ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีมวลมากกว่าโลกถึง สามร้อยสิบแปด เท่า และมีรัศมีมากกว่าโลก สิบเอ็ด เท่า ดาวพฤหัสมีการหมุนรอบตัวเองใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง และโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ สิบสอง ปี ดาวพฤหัสมีดาวบริเวณที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือ สี่ ดวง นั่นคือ ไอโอ ยูโรปา แกนีมีด และคาลิสโต หรือที่เรียกว่าดวงจันทร์กาลิเลียน ซึ่งเป็นหลักฐานหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของระบบสุริยะ เมื่อมองผ่านกล้องโทรทัศน์ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือบริเวณที่เรียกว่าเข็มขัดของดาวพฤหัส ซึ่งบริเวณนี้เกิดจากเมฆชั้นต่ำที่มีองค์ประกอบทางเคมีคือแอมโมเนีย และไฮโดรซัลไฟด์ ถูกกดทับด้วยความกดอากาศสูง ทำให้ปรากฏเป็นแถบสีแดง ดาวเคราะห์แก๊สดวงที่สองมีชื่อว่า ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดาวเสาร์ยังเป็นดาวที่ถือว่ามีความสวยงามมากที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งแปดดวง เนื่องจากว่าดาวเสาร์มีวงแหวนที่สามารถมองเห็นได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ โดยวงแหวนเหล่านี้ประกอบไปด้วยหินและก้อนน้ำแข็งขนาดเล็ก ที่โคจรรอบดาวเสาร์ ดาวเสาร์ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์นานถึง สามสิบ ปี และใช้เวลาหมุนรอบตัวเองประมาณ สิบ ชั่วโมง และดาวเสาร์ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าหากนำดาวเสาร์ไปลอยน้ำ ดาวเสาร์จะสามารถลอยน้ำได้ เนื่องจากว่าดาวเสาร์มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ องค์ประกอบส่วนใหญ่ของดาวเสาร์ประกอบไปด้วยไฮโดรเจน และฮีเลียม ดาวเสาร์มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณติดลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส จากการค้นพบล่าสุด ดาวเสาร์ยังเป็นดาวที่มีจำนวนบริวารมากที่สุดถึง แปดสิบสอง ดวง โดยดวงที่มีโดยดวงที่มีความน่าสนใจในขณะนี้คือ ดวงจันทร์เอนเซลาดัส ที่มีการตรวจพบการพวยพุ่งของน้ำจากพื้นผิว ซึ่งจากการตรวจสอบของยานอวกาศแคสซินีที่ได้บินผ่านบริเวณที่มีการพวยพุ่ง พบว่าส่วนใหญ่เป็นมีเทนที่อยู่ในรูปแบบของของเหลว ซึ่งคาดว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตประเภทเซลล์เดียวอาศัยอยู่ได้ ถัดจากดาวเสาร์ยังมีการค้นพบดาวเคราะห์อีกสองดวง โดยหนึ่งในนั้นคือ ดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่เจ็ดที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นระยะทาง สองพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านกิโลเมตร หรือคิดเป็น สิบเก้า เท่าของระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์ ทำให้ดาวยูเรนัสใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์นานถึง แปดสิบสี่ ปี ดาวยูเรนัสมีแกนหมุนที่เกือบจะขนานกับระนาบการโคจรของดาวรอบดวงอาทิตย์ ทำให้การโคจรปรากฏคล้ายกับการกลิ้งไปรอบดวงอาทิตย์ เป็นผลให้ฤดูกาลของดาวยูเรนัสในซีกหนึ่งๆ กินเวลายาวนานถึง สี่สิบสอง ปี และมีเพียงสองฤดูกาลเท่านั้น คือ ฤดูร้อนและฤดูหนาว องค์ประกอบของดาวยูเรนัสประกอบไปด้วยไฮโดรเจน ฮีเลียม มีเทน และแอมโมเนีย โดยที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ติดลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า องศาเซลเซียส ที่อุณหภูมินี้ แก๊สมีเทนมีคุณสมบัติในการดูดกลืนแสงสีแดง และสะท้อนแสงสีน้ำเงิน ทำให้ดาวยูเรนัสปรากฏเห็นเป็นสีน้ำเงินอมเขียวอย่างชัดเจน หลังจากการค้นพบดาวยูเรนัสไม่นาน นักดาราศาสตร์พบว่าตำแหน่งของดาวยูเรนัสคลาดเคลื่อนไปจากที่คำนวณไว้ จึงได้สันนิษฐานว่ามีดาวเคราะห์อีกหนึ่งดวงที่ส่งอิทธิพลแรงดึงดูดมาถึงดาวยูเรนัส หลังจากนั้นจึงได้ค้นพบดาวเนปจูน โดยตั้งชื่อตามเทพแห่งท้องทะเล จากการปรากฏของดาวเนปจูนที่เป็นสีน้ำเงินสดใส เนื่องจากดาวเนปจูนอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มาก ทำให้ดาวเนปจูนได้รับการแผ่รังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่น้อยมากๆ โดยอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณติดลบ สองร้อยสิบแปด องศาเซลเซียส ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีองค์ประกอบคล้ายกับดาวยูเรนัส คือมีแก๊สไฮโดรเจน ฮีเลียม ผสมกับแอมโมเนีย และมีเทนแข็ง ด้วยอุณหภูมิของดาวที่ต่ำ การดูดกลืนแสงสีแดงของมีเทนก็จะยิ่งมีผลมากกว่า เมื่อเทียบกับดาวยูเรนัส จึงทำให้ปรากฏเป็นสีน้ำเงินมากกว่า ดาวเนปจูนโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปี และหมุนรอบตัวเองใช้เวลาประมาณ สิบหก ชั่วโมง ทำให้ชั้นบรรยากาศเกิดเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่ที่มีความเร็วสูง ถัดจากดาวเนปจูน จะเป็นบริเวณที่เรียกว่าแถบไคเปอร์ หรือเรียกอีกชื่อว่า ทรานเนปจูเนียน วัตถุในบริเวณดังกล่าวประกอบไปด้วยดาวเคราะห์แคระ ซึ่งมีองค์ประกอบหลักเป็นหิน ยกตัวอย่างเช่น ดาวพลูโต ดาวพลูโตอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นระยะทาง ห้าพันเก้าร้อย ล้านกิโลเมตร หรือคิดเป็น สี่สิบ เท่าของระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์ ทำให้มีค่าการโคจรรอบดวงอาทิตย์นานถึง สองร้อยสี่สิบแปด ปี โดยอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณติดลบ สองร้อยยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และอีกหนึ่งวัตถุที่น่าสนใจในแถบนี้ ส่วนใหญ่แล้วคือ ก้อนน้ำแข็งสกปรก ซึ่งจะอยู่ที่บริเวณห่างจากดวงอาทิตย์ สามสิบห้า ถึง หนึ่งพัน เท่าของระยะห่างจากโลกถึงดวงอาทิตย์ โดยนักดาราศาสตร์เชื่อว่า ก้อนน้ำแข็งเหล่านี้ เป็นแหล่งกำเนิดของดาวหางคาบสั้น เช่น ดาวหางฮัลเลย์ ที่จะกลับมาให้ชื่นชมอีกครั้งในปี พศสองพันหกร้อยสี่ หรืออีก สี่สิบ ปีข้างหน้า สำหรับบริเวณที่มีวัตถุที่อยู่ไกลที่สุดในระบบสุริยะคือ บริเวณที่เรียกว่าหมู่เมฆออด ซึ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นับไปจากแถบไคเปอร์อีกประมาณ ห้าหมื่น เท่าของระยะห่างจากโลกถึงดวงอาทิตย์ ซึ่งวัตถุในบริเวณนี้จะมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างไปจากวัตถุอื่นในระบบสุริยะ วัตถุส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็ง ซึ่งนักดาราศาสตร์เชื่อว่าเป็นแหล่งกำเนิดของดาวหางคาบยาว เช่นดาวหางเฮลบอป ซึ่งโคจรเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์ล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และจะโคจรกลับมาในอีกประมาณ สองพันห้าร้อย ปี หรือในปีพศสี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับการสำรวจระบบสุริยะของเราในวันนี้ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อเรามาได้ทาง inbox ของเพจเลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ